Hoje quero mais. Eu sei que hoje tu quer mais. Eu sei que menos não dá mais. Me diz que tá querendo mais. Hoje quero mais, eu sei que.
กลายเป็นโมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความประทับใจแห่งปี หลังสองหนุ่มคู่จิ้นสุดฮอต ปอนด์ นราวิชญ์ เลิศรัตน์โกสุม ภูวิน ภูวินตั้งศักดิ์ยืน และนักแสดงชื่อดัง วิววรรณรสสนธิชัย เผยออร่าผิวใสสุขภาพดีเกินต้าน ในงาน Bifesta Face Feel Fresh ซึ่งงานนี้ บิเฟสต้าผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องสำอาง และผิวหน้าสุดฮอตจากประเทศญี่ปุ่น นำเข้าและจำหน่ายโดย บริษัทแมนดอมคอร์ปอเรชั่น ประเทศไทยจำกัด ได้รับการตอบรับกวาดรางวัลการันตีคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น สร้างยอดขายและก้าวสู่แบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งในเมืองไทย ครองใจผู้บริโภคยาวนานกว่า 12 ปี ได้เนรมิตทุกพื้นที่สุดอลังการ ด้วยการยกขบวนไอเทมสุดเลิฟมาให้สาวกบิวตี้ได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิด ท่ามกลางแฟนคลับและสื่อมวลชนที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ณ บริเวณชั้น 1 เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
ก็วันนี้นะคะก็ได้การตอบรับที่ดีนะคะ ทั้งจากลูกค้าแล้วก็แฟนคลับนะคะ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ก็แล้วก็สินค้า Bifesta วันนี้นะคะBifesta Micellar Cleansing Sheet ตัวนี้ก็จริงๆได้รับการตอบรับนะคะที่ดีจนเป็นสินค้ายอดนิยมนะคะ สำหรับกลุ่มลูกค้าคนไทยในปัจจุบันค่ะ Bifesta Micellar Cleansing Sheet นะคะ จุดแข็งก็คือBifesta เนี่ยยืนหนึ่งในเรื่องของการทำความสะอาดอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยพลังการทำความสะอาดเมคอัพเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครนะคะ ยืนหนึ่งนะคะ และเป็น format cleansing sheet ซึ่งเป็นแผ่นเช็ดเครื่องสำอางเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะ มันคือ Makeup Remover Solution ของสาวยุคใหม่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็จุดแข็งของมันก็คือในเรื่องของการพกพาสะดวกนะคะ การทำความสะอาดนะคะ แล้วก็packaging ที่เป็นฝา flip lock ตัวนี้ก็ทำให้ผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถชุ่มชื้นนะคะ ตั้งแต่แผ่นแรกจนแผ่นสุดท้ายเลยค่ะ
จุดเด่นเป็นยังไงบ้างครับของ Bifesta ครับเพราะมันมีจุดแข็งต้องมีจุดเด่นครับ
จุดเด่นนะคะ Bifesta เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่Make in Japan อย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็คุณภาพราคาเนี่ยย่อมเยามากๆนะคะ ก็คือลูกค้าคนไทยไม่จำเป็นจะต้องบินไปซื้อไกลถึงญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็สามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ของเราได้ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ
ก็ดีใจที่เลือกวิวเป็นส่วนหนึ่งในการมาเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ เพราะว่าวิวก็ใช้อยู่แล้วด้วยค่ะ ก็ขอให้ยอดขายปังๆปังๆเลยค่ะ
ความพิเศษเป็นยังไงบ้างวิวที่พอเราได้ใช้แล้วพอได้สัมผัส
คือวิวเป็นคนแพ้ง่าย แล้วก็คือทุกอย่างของ Bifesta ไม่แพ้เลย อันเนี้ยเป็นอะไรที่แนะนำอยู่แล้วค่ะ ก็น่าสนใจมากๆอะไรใหม่ๆ ก็น่าลองค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าคือจริงๆแล้วผมก็มีโอกาสได้ใช้ Bifesta อยู่แล้วเวลาเราไปแบบ fan meet ต่างประเทศอะไรอย่างงี้เนาะแบบมันพกพาสะดวกมากครับแล้วจริงๆแล้วคือผมอะก็เป็นคนหนึ่งที่ผิวค่อนข้างแพ้ง่ายเหมือนพี่วิวอะไรอย่างงี้รู้สึกว่าใช้อันเนี้ยไม่เคยแพ้เลยครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้มาร่วมสนุกกับแฟนๆ
ครับผม
ก็รู้สึกว่าสนุกมากครับ แฟนๆ ให้การตอบรับทั้งเราและ Bifesta ที่ดีมากก็
ครับผม
หลังจากที่ได้ฟัง feedback แฟนๆ ว่าแบบเอ้ยพอลองใช้ตัว Cleansing Sheet แล้วเป็นยังไงก็เสียงตอบรับมาก็คือดีมากครับ
ดีมากๆเลยครับ
ไม่มีใคร ทุกคนพูดว่าแบบเอ้ยใช้ดีหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญคือสะดวกมาก
ครับ
ครับอ่ะให้ใครก็ได้ครับเป็นตัวแทนฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้กับสูตรใหม่ด้วยครับเผื่อใครที่สนใจสามารถไปจับจองและซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะ
โตเปล่า
สาวๆชาวไทยนะคะที่ติดตามใช้ผลิตภัณฑ์ Bifesta มาโดยตลอดนะคะ 12 ปีที่ผ่านมาจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ยอดนิยมในปัจจุบันนะคะ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากนะคะ ลูกค้าชาวไทยสาวๆคนไทยนะคะ ที่ยังไม่เคยลองผลิตภัณฑ์ Bifesta สามารถมาร่วมงาน Bifesta Face Feel Fresh ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันเสาร์นะคะ ที่ลานเซ็นทรัลได้ค่ะ
ครับพี่วิวมีอะไรเพิ่มเติมไหมเผื่อแฟนๆอยากจะแบบถ้ากดลิงก์เหมือนพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริงๆไม่ใช่แค่ผู้หญิงเนาะคะใช่ไหมผู้ชายทุกคน่ทุกเพศทุกวัยใช้ได้เลยแล้วก็ฝากเพราะว่าสะดวกมากๆหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปด้วยค่ะก็ลองใช้กันดูนะคะ
ใช
ค่ะ โอเคค่ะ ก็ฝาก Bifesta ด้วยนะคะ จริงๆ Bifesta เนี่ยมีขายทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างชั้นนำอย่าง 7-Eleven Watsons Boots หรือว่าช่องทางออนไลน์ก็ตามนะคะ ตอนนี้นะคะของเราเนี่ยมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์ฝากด้วยนะคะ
ไม่ใช่ที่แบบ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ